ฉันแค่ถามเมนูแนะนำนายต้องไปหยิบเมนูมาเลยเหรอ แล้วฉันก็ต้องมานั่งอ่านเนี่ย นายแค่พูดออกมาให้ฉันฟังไม่ได้เลยหรือไง
เดียเธอใจเย็นๆดีเออเมนูแนะนำมันก็อยู่หน้าแรกอะเธอก็ค่อยๆอ่านไปดิ
ไม่เอา ฉันจะให้เด็กเสิร์ฟเนี่ยพูด แล้วดูซิว่ามันจะถูกไหม
โห
อาดา
เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม
ฉันก็คิดเหมือนที่เธอคิดแต่เธออะคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม
ฉันน่ะคิดเหมือนที่เธอคิดแต่เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหมและสรุปเธอคิดฉันยังคิดไม่ใช่โอ๊ยโอ๊ยแหละช่างมันเถอะแต่ว่า ฉันว่านะที่เดียด่าน้องพนักงานคนนี้ไม่ใช่เพราะว่าเกลียดแต่เป็นเพราะว่า
นี่นี่นี่อย่าโอ้อย่าโอ้พนักงานก็ต้องทำงานนี่ดูซิโต๊ะลูกค้ายังไม่เก็บเลยนี่อย่ามาถือว่าหน้าตาดีหน้าตาหล่อลูกค้าฉันเข้าร้านมาเพราะเธอนะเธอจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะยังไงก็กินเงินเดือนต้องทำงานนะจ๊ะ
ครับเจ๊
ดูเช็ดสิกลัวโต๊ะจะเจ็บเหรอนี่ฉันรับเธอมาทำงานเพราะหน้าตาเลยนะถ้าเกิดวัดผลงานนี่ไม่ได้เลยนะฮะไม่ได้เลยนะดูเช็ดเช็ดเช็ดให้มันเอี่ยมเอี่ยมเนี่ยยังมีคราบอยู่เลยโอ้โหอะไรเนี่ย
เพื่อนๆเข้ามาเลยเข้ามาเลยนี่จะบอกให้ร้านนี้ที่ฉันพามานะเขาบอกว่าเด็ดมาก
อะไรเด็ดหรอพิมพ์
เออนะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ขนมเหรอหรือน้ำปั่น
ถามอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็รู้เอง
นี่ไม่เห็นเหรอลูกค้าเข้ามานั่งแล้วไปรับออเดอร์สินี่ทำหน้าตาหล่อๆด้วยนะลูกค้าจะได้สั่งเยอะๆเร็วๆไปไปไปเร็วๆ
รับอะไรดีครับ
นี่ไงที่เขาว่าเด็ด
ไหนอะไรเด็ดพี่ เด็กเสิร์ฟหล่อบอกต่อด้วย
อะไรของพวกเธอสองคนเนี่ย
เป็นไงล่ะเธอที่เขาบอกว่าเด็ดอะเด็ดจริงไหม
จริงจริงจริงงานดีงานดีจริง
ไม่เห็นจะหล่อเลย หน้าก็พื้นๆอ่ะ
โหยดีอะไรนี่ยังไม่หล่ออีกเหรอแบบหล่อของเธอเนี่ยต้องเป็นยังไงฮะและหน้าเป็นพื้นนี่คือไงพื้นพื้นมันต้องเป็นแบนเรียบๆเหมือนพวกฉันสองคนนี่ก็ดูอย่างนี้สิจมูกโด่งโอ้โห
ๆเออจริงแบบเนี้ยงานดีจริงๆเลยนะเนี่ย
จริงโอ้
งานดีตรงไหนเนี่ย ดำก็ดำมีไฝด้วย
ดำก็ดำมีไฟด้วย
นี่ยืนทำอะไรทำไมไม่รับออเดอร์อ่ะมัวแต่เจาะใจกับลูกค้าอยู่นั่นน่ะ
อ๋อขอขอโทษครับเจ๊
เร็ว
โอเคโอเคเอ่อลูกค้าจะสั่งอะไรครับ
สั่งเลยนะน้องคะเอ่อขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมอ่ะ
ทำไมอะครับ
จะโทรไปบอกแม่ว่าเจอเนื้อคู่แล้ว
เออเออน้องคะคุณแม่คะห้องน้ำมาทางไหนอะคะทางนี้ทางนี้หรือว่าทางนี้อะคะ
เออเอางั้นสั่งเลยแล้วกันนะขอน้ำเปล่าแก้วนึงค่ะไม่ต้องการความหวานแล้วพอดีว่าชีวิตของพวกเราสองคนมันหวานพอแล้ว
คุณครับรับอะไรดีครับ
จะให้ฉันสั่งอะไรล่ะ เมนูก็ไม่มี ฉันจะรู้ได้ไงว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ไปหยิบเมนูมาก่อนสิ
ผมก็จะการกับผมไปหยิบมาครับ
โอ้ยทำงานภาษาอะไรเนี่ย ไม่หยิบเมนูก็ไม่หยิบ
เออใจเย็นๆเธอไปด่าเขาทำไมเนี่ยเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเดียอุ้ยเป็นไงเหรอหัวร้อนเหรอ
อะไรครับเมนู
ไม่ดูแล้วชักช้า โอ้ มารอตั้งนานเนี่ย เอ้ย
แล้วลูกค้าจะสั่งอะไรครับ
เอาแค่น้ำเปล่าแล้วกัน
โอเคโอเค
โอ้โหเรื่องเยอะตั้งนานสรุปเอาแค่น้ำเปล่าจะดูเมนูทำไม
เอ้าว่าไงลูกค้าสั่งอะไร
น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่าสามแก้วเลยเหรอ นี่ได้เชียร์ลูกค้าหรือเปล่าเจ๊บอกแล้วไงให้เชียร์เออเอาอะไรที่มันแพงๆอะฮะกาแฟนงกาแฟนอกอะไรช็อกโกแลตแบบเบลเยียมอะไรก็ได้ได้เชียร์หรือเปล่า
ผมเชียร์ครับ
แล้วเอาน้ำเปล่าเนี่ยนะหืมสาวๆสมัยนี้จะมาเลงหนุ่มสิฮะแล้วก็ไม่ลงทุนกินแต่น้ำเปล่าโห เดี๋ยวคิดน้ำเปล่าแก้วเราแพงๆเลยไปไปหยิบน้ำเปล่าลูกค้าไปแก้วอยู่นู้น
เฮ้ยมันกระแทกแก้วใส่ลูกค้าแบบนี้ได้ไงอ่ะ เสียมารยาทนะรู้ไหมอ่ะ
ขอโทษครับ
โอ๊ย อะไรก็ไม่รู้
ใจเย็นดื่มน้ำก่อนใจเย็นดื่มน้ำดื่มน้ำอา
มากระแทกแก้วใส่ลูกค้า
ดื่มน้ำเย็นๆอาเชีย
เชีย ส
โอ๊ย
A few moments later.
เออ
เนาะ
เนาะ
อืมใช่ไหมเออ
จริง คือไม่คิดว่าจะทำอย่างนั้นนะ
น่า
ไม่คิดว่าจะทำอย่างนั้นอ่ะ
วันนั้นน่าอายมากเลยอะ
เออแบบไม่คิดเลยว่าจะทำอย่างนั้นอ่ะ
นี่นาย มานี่หน่อย
เรียกเขาทำไมอะ
เออเอออะไรครับ
จะสั่งอะไรเหรอ
เนี่ยนายอ่ะเอาน้ำอุ่นมาให้ลูกค้ากินอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าประเทศไทยอ่ะมันร้อนมากเลยนะ จะให้ฉันร้อนตายหรือไงไปใส่น้ำแข็งมาเดี๋ยวนี้เลย
ใจเย็นๆฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยฉันก็ว่ามันก็ไม่ได้อุ่นนะมันก็เป็นน้ำแบบเย็น
เออ
อุ่นจะตายอย่าเถียงสิ
นิดนึงนะ
อ่ะโอเคโอเคช่างมันมาคุยกันต่อนะ
เออ happy happy
ทำไมน้ำยังไม่มาอีกเนี่ย
เอามาแล้วครับใส่น้ำแข็งให้แล้วครับ
รอแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วค่ะอ่ะกิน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 ใจเย็นจะได้ใจเย็น
นี่มาอะไรนายใส่น้ำแข็งมาเยอะขนาดนี้ รู้ไหมว่าช่วงนี้เป็นอากาศหนาวอ่ะจะให้ฉันแข็งตายหรือไง
เดี๋ยวเมื่อกี้
ไปเปลี่ยนเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า เมื่อกี้เธอเพิ่งบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนตอนนี้บอกว่าเมืองไทยอากาศหนาวแล้ว
เออใช่ ต้องการอะไรเนี่ย
น้ำแข็งไงมันเยอะมากเลยอ่ะจะให้ฉันแข็งตายเหรอ
ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็น โอ๊ยเด็กเสิร์ฟนี่ไม่ได้เรื่องเลยโอ้เดียเดียเดียถูกต้องแล้ว
เออใช่ เออ
อะไรของเดียก็ไม่รู้เด็กเสิร์ฟยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ๋อเดียไม่เป็นไรนะใจเย็นใจร่ม
เออมาแล้วครับ
อืม ขอบคุณนะ ทีหลังอ่ะ แค่น้ำเปล่าอ่ะ หัดเสิร์ฟให้มันดีๆบ้าง ให้ฉันเรียกไปเรียกมาอยู่ได้
เออเดียวันนี้เธอเป็นอะไรเนี่ยดูแปลกๆนะ
เออปกติเธอไม่ได้เป็นคนนิสัยแบบนี้นี่ปกติจะเป็นสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวาน
เออ
<laughs> วันนี้เธอเป็นอะไรทำตัวแบบว่า fierce fierce กลางๆมากเลยอ่ะ
เออเหมือนนางร้ายเลยอ่ะ
เออนั่นสินางนายในคอหลังข่าว เดียเธอใจเย็นๆนะหรือว่าเธอเป็นเมนหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันเข้าใจฉันเข้าใจอากินนะจะได้ใจเย็นอ่ะเรามาคุยกันดีกว่าเนาะ
ใจเย็นใจเย็นๆนะ เย่
One hour later.
สรุปเธอจะไปกับฉันไหมเนี่ย
ไปไปไปฉันจะไปพรุ่งนี้นะ
อืมไปช้อปปิ้งกันเนาะอืมเดียสรุปไปไหม
อ่าพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เลยไปกัน
เดีย เดีย
อุ้ยอะไรพิมพ์
เธอจะไปกับฉันไหม
ไปไหน
เออโอ๊ยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยของเธอเนี่ยมัวแต่เมอเมอเมออยู่นั่นแหละเป็นอะไรวันนี้แปลกๆนะเราอะฮะฉันถามว่าพรุ่งนี้จะไปช้อปปิ้งกันไหม
เออเออไปไปได้ไปได้ไปได้ไปไปไป
แค่นั้น
เดี๋ยวมาที่บ้านไอนะเดี๋ยว
นายนายนาย
ไปได้ได้
เดี๋ยวพ่อไอขับไปส่ง
มานี่หน่อย นายมานี่หน่อย
เรียกเธอเสิร์ฟอยู่แล้วเป็นไรเธอใจเย็นอย่าด่าเขามากนะ
เออ
นี่นายร้านเนี้ยเมนูอ่ะมีอะไรแนะนำบ้าง
อ๋อเมนูแนะนำเดี๋ยวผมไปหยิบเมนูให้นะครับ
เมนู เขาบอกให้ลูกค้าเลย
เออเออเออเมนู
นี่นาย
เมนู
ฉันแค่ถามเมนูแนะนำนายต้องไปหยิบเมนูมาเลยเหรอ แล้วฉันก็ต้องมานั่งอ่านเนี่ย นายแค่พูดออกมาให้ฉันฟังไม่ได้เลยหรือไง
เดียเธอใจเย็นๆดีเออเมนูแนะนำมันก็อยู่หน้าแรกอะเธอก็ค่อยๆอ่านไปดิ
ไม่เอา ฉันจะให้เด็กเสิร์ฟเนี่ยพูด และดูซิว่ามันจะถูกไหม
โห
เออมันจะมีคาโบนาร่าไก่แซ่บพิซซ่า อ่าและก็กะเพราครับ
อะไร นี่นายพูดไม่เห็นครบเลย มันต้องมีซุปข้าวโพด สลัด แล้วก็ไส้กรอกรวมอีก นายอ่ะเป็นเด็กเสิร์ฟภาษาอะไรเนี่ย
อ๋อขอโทษครับผมมาทำงานไม่นานครับเอ่อแล้วลูกค้าอยากจะสั่งอะไรครับ
สั่งเสั่งอะไรเรา ฉันไม่สั่งแล้ว นายไปท่องไว้ถูกต้องหมดก่อนแล้วค่อยฉันค่อยมาสั่ง
เออตกลงลูกค้าสั่งอะไร
ไม่สั่งจนกว่าผมจะสามารถท่องเมนูได้หมดครับ
ฮะ ให้เธอท่องเมนูก่อน นี่ลูกค้านี่พูดแปลกๆนะ เอาเอองั้นเธอก็ต้องท่องนะ เดี๋ยวก็ไม่สั่งข้าวฉัน เอาท่อง
เอ่อ
มีอะไรบ้างนี่นี่เอาคาโบนาร่า
เอ่อคาโบนาร่าไก่แซ่บกะเพราพิซซ่า
เขาซุปข้าวโพด
ซุปข้าวโพด
ไส้กรอกรวม
ไส้กรอกรวม
สลัด
สลัด
อ้าวฉันเอาการอ่ะมีอะไรบ้าง
อ่า ต้นไม้ทอด
โอ้ยมีที่ไหนแล้วเดี๋ยวไล่ออกเลยนี่
เออเดี๋ยวเราไปดูหนังเรื่องนั้นกันไหมอะไรนะ
อวตารสองดูยัง
ไก่แซ่บ
ยัง
เออเฮ้ยเห็นมัน บี ที เอส จะมาใช่ป่ะวันพุธที่หนึ่งอะไปดู
ไป
ไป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 
ไป บีทีเอส เอ้ยหนูดีกับดิวก็เป็นแฟนคลับด้วยชวนไหม
เออเออไปชวนไปชวนเดียไปไหม
เออเดียงั้นเดี๋ยวเธอเป็นคนชวนดิวนะอืมเดี๋ยวฉันคุยกับเดีย
เดีย
เดีย
อะไรพิมพ์
เดี๋ยวเธอเป็นคนชวนนะ
ชวนใคร
โอ้ หนูดีไงกับดิวไง
ชวนไปไหนอ่ะ
เออจะไปดู คอนเสิร์ต บี ที เอส ไง
อ๋อเอาเหรอ
เออที่เขามาฉายในโรงอ่ะโอ้
เออ
เธอนี่
เหมือนได้
เหมือนลอยแปลกๆนะวันนี้
นี่นายนายมานี่หน่อยท่องได้ยัง
เรียกอีกแล้วเรียกอีกแล้วเอะก็เรียกเอะก็เรียก
อีกแล้วอีกแล้ว
เออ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 เอ
โหจะด่าอะไรเขานักหนาเนี่ย
ท่องได้ยังมาท่องฉันฟังหน่อย
อฟังได้แล้วครับเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนาย
หืม
นาดาลุกหน่อยสิ
อืม อืม
ลุกหน่อยลุกขึ้นอ่ะ
อ้าวทำไมอะ เอ้าทำไม
นี่นายมานั่งตรงนี้เลย
ฮะ เอ้า
ไว้ไม่มีที่นั่ง
งั้นแค่นั่งกับเธอได้แหละอ่ะลุกไปสิอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะคราวนี้นายค่อยๆเล่ามามีเมนูแนะนำอะไรบ้าง
ไก่แซ่บคาโบนาร่าพิซซ่า เอ่อ อ่าอะไรนะก็
โอ้ยเนี่ยยังไม่ได้เลยเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอ่อเอ่อกะเพรา ไก่แซ่บ
อาดา เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม
ฉันก็คิดเหมือนที่เธอคิดแต่เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม
ฉันน่ะคิดเหมือนที่เธอคิดแต่เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหมและสรุปเธอคิดฉันยังคิดไม่โอ๊ยโอ๊ยแหละช่างมันเถอะแต่ว่า ฉันว่านะที่เดียด่าน้องพนักงานคนนี้ไม่ใช่เพราะว่าเกลียด แต่เป็นเพราะว่า
อ่าอ่าถือว่าได้แล้วนายไปได้แล้ว
แล้วเราไม่สั่งเหรอ
เดี๋ยวฉันขอคิดดูก่อนไปไปไป
แน่เดีย ฉันรู้นะ ว่าที่เธอด่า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 น้องพนักงานคนนั้นเธอจะมีจุดประสงค์อะไร อันไหนอันไหนคิดอะไรละสิเรา
คิดอะไร อะไรไม่ได้คิดอะไรซะหน่อยเขาแค่ทำงานผิดๆถูกๆฉันก็สอนเขาไงก็ถูกแล้วไม่ใช่หรอ
นี่เดียฉันฉันรู้นะว่าที่เธอทำแบบนี้เพราะว่าเธอชอบเขามีอย่างที่ไหนโอ้โหอยู่ดีก็เรียกมาด่าเรียกมาด่าแถมยังให้นานาเข้าไปแล้วเอาเก้าอี้ลากมาให้เขามานั่งข้างๆโอ้โหถ้าเธอไม่ได้ชอบเธอจะทำอย่างนี้ไหมล่ะพวกเราอะจับทางทันนะแล้วเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอ่ะ
เออ
โหพวกเธอก็รู้ทันตลอดเลยอ่ะ
เออฉันก็ว่ามันแปลกๆเธออะชอบเขาใช่ไหม
อืมนั่นน่ะสิบอกพวกเรามาเถอะ
เออเออฉันชอบ
นั่นไง หุยเขินหน้าแดงเลยยิ้มปากจะฉีกถึงหูเลยนะเนี่ยแหมเขินเขินเขินนี่แต่ฉันว่านะวิธีเธอมันมี work เราอยู่ดีก็เรียกมาด่าเรียกมาด่าอะไรอะฮะนี่เธอจะต้องแบบว่าเจอคนที่ชอบแล้วก็ขอเบอร์หน่อยค่ะหนูพี่หนูชอบพี่อย่างนี้สิ
เนี่ยด่าเขาอยู่ได้โห
ก็เวลาฉันเขินฉันก็ด่าไปก่อนไง
เออคนแบบมันมีที่ไหนอะอย่างนี้ใครจะชอบเธอกลับมาเดีย
เออนั่นสิ
ฉันไม่รู้อ่ะเวลาฉันเขินฉันก็ด่าก่อนตลอดอ่ะ
โอ้
โอ้
ย
ยเดี๋ยวฉันว่านะเธอต้องบอกเขาตรงๆเรียกเขามาแล้วก็ <sighs> น้องนะนายหล่อมากเลยขอเบอร์หน่อยสิโอ้โหรับรองหน้าตาอย่างเธอน่าสวยขนาดนี้จะมีใครกล้าปฏิเสธ
จริงถ้าเธอชอบเขาจริงเนี่ย ไปเรียกเขามาขอเบอร์เขาเลยไปเรียกเขามาเลย
มันจะดีเหรอ
เออเออ เออเรียกเลย
ไปเรียกไปสิเรียกเลย
นายนายมานี่หน่อยสิ
มีอะไรอีกอ่ะ
เออคือว่า
คือว่าจะมาด่าอีกเหรอฮะเดินเข้ามาก็ด่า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 เป็นชุดเลย ด่าว่าฉันเป็นดำมีไฟด้วยไม่ฉันไม่เคยว่าเลย
เออไม่ได้ว่าจะด่าแต่จะแค่ขอ
จะขออะไรก่อนขอเมนูเหรอขอไปสิบสิบรอบก็ไม่เอามีอย่างที่ไหนให้มาท่องเมนูให้ฟังฮะ เจ๊ผมละอก
โอ้ยมันต้องดึงเชือก
ดึงให้หน่อยดิ
เออเดี๋ยวดึงให้เรียบร้อยเรียบร้อย
เออ
เออเออไม่ถอดแล้วไม่ถอดเอี๊ยมอ่ะ ไม่ไม่คือคือคือเพื่อนฉัน
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเลยไม่ต้องคือคือคือ ไม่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 
ฉันจะขอเบย
เออเดีย วิธีเธอมันไม่ได้ผลแล้วแหละ ไม่ต้องร้องไห้นะเดีย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร